นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยนางสาวจุฑาทิพย์เจริญลาภผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมมอบตราสัญลักษณ์ชาพัฒน์ให้ผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีที่ผ่านการพิจารณาตามเกณฑ์มาตรฐานโดยมีนางสาวสริยาบุญมากผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรีให้การต้อนรับหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยจังหวัดกาญจนบุรีผู้ประกอบการการท่องเที่ยวสื่อมวลชนเข้าร่วมมาตรฐานชาได้รับรองเป็นมาตรฐานตามข้อกำหนดจากสภาการเดินทางและท่องเที่ยวโลกถือเป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยของไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติต่อมาได้มีการพัฒนาชาเข้าสู่มาตรฐานชาพัฒน์เพื่อเป็นเครื่องหมายแสดงความพร้อมรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศซึ่งผู้ประกอบการที่ได้รับตราสัญลักษณ์ชาพัฒน์จะต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานชามาก่อนโดยพนักงานจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 2 เข็มไม่ต่ำกว่า 70% ของจำนวนพนักงานทั้งหมดเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่และพนักงานที่อยู่ในส่วนต้อนรับจะต้องได้รับการฉีดวัคซีน 100% เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้ารับบริการรวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติหลังการเปิดประเทศขณะนี้จังหวัดกาญจนบุรีมีสถานประกอบการที่ได้รับมาตรฐานชาไปแล้วจำนวน142 รายผ่านการพิจารณาตามเกณฑ์ชาพัฒน์แล้ว 40 ราย วรังคณาแดงแสงทีมข่าวสวทกาญจนบุรีรายงาน